สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับตอนรับตอนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้ครับผม นะครับบรรยากาศช่วงนี้เร่งพี่น้องนะครับบ่าวมืดกับเจ้าพี่น้องครับ มาเบิ่งบ่อกุ้งนะครับบ่อกุ้งฝอย นะครับมีอยู่สองบ่อพี่น้องนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งบ่อบ่าวมืดนะครับพี่น้องครับนี่ครับบ่อ นะครับบ่อกุ้ง นะครับบ่าวมืดใส่ผัก เออนั้น จอกแหนจอกนะครับนะพี่น้องเก็บ เก็บมากส่วนข้างล่างก็จะเป็น นี่ครับ เป็นแหนพี่น้อง เป็นแหน ดอกจอกพี่น้องอันนี้เพื่อนว่าดอกจอก นะครับผม นะครับกุ้งที่บ่าวมืดใส่พี่น้องใส่ประมาณ บ่อนี่ก็ประมาณจัก พันหรือสองพันตัวนะครับเนาะ นะครับเวลาบ่าวมืดเอามาก็สิเทลงมาเลยพี่น้องนะครับเวลาเขาดักได้นะครับผม นะครับเวลาเขาดักจากห้วยจากบ่อ นะครับนี่ครับ เป็นดอกจอกพี่น้อง นะครับเอาไปใส่ท่อออกซิเจนนะครับผมใส่ก็ได้ใส่ ครับผม ครับสิบ่เห็นพี่น้อง เดี๋ยวเปิดแล้วก่อน ประมาณนี้เลยพี่น้อง นี่ก็เป็นประมาณ สองเมตรนะครับเนาะ ประมาณคูณสองเมตรนะครับผม เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้พี่น้อง นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น แหน หางกระรอกนะครับนี่ครับ แหนหางกระรอกพี่น้อง อยู่สองด้วยกุ้ง ดอกจอก นะครับส่วนมากกุ้งมันจะขึ้นกลางคืนพี่น้องนะครับ นะครับประมาณทุ่มสองทุ่ม นะครับค่ำมากกุ้งก็จะขึ้นมากิน หัวอาหารนะครับจะขึ้นตามขอบพี่น้องนะครับก็จะขึ้นตามขอบเต็มเลยครับ นะครับนี่ก็เป็นบ่อที่สองนะครับผม นะครับขนาด เมตรห้าสิบ คูณเมตรห้าสิบนะครับเนาะ นะครับก็ใส่ดอกจอกด้วยกันครับผมนะครับส่วนข้างล่างก็จะเป็นเนื้อ นะครับดูข้างนี้ครับ แบบสีมืดในจังหน่อย นะครับกุ้งเราจะอยู่ตามเม็ดพี่น้องกุ้ง เนื้อที่เราใส่ก็จะเป็นแหหางกระรอกนะครับผมนี่ครับหาง แหหางกระรอกพี่น้องเนื้อหางกระรอกนะครับผม แต่การใส่ออกซิเจนนะครับผม เป็นดอกจอก นะครับบอนี่กุ้งประมาณ พันจะประมาณพันสองพันตัวพี่น้องนะครับปั๊มบ่ได้นับนะครับเนาะ นะครับใส่มาเลยนะครับเทส่งเลยครับผม เดี๋ยวไปดูขอบพี่น้อง มุมขอบนะครับกุ้งมันจะขึ้นพี่น้อง บ่อกุ้งฝอยนะครับมันนะครับเราก็สิทดลองเลี้ยงพี่น้องนะครับครับลองเลี้ยงกุ้งฝอยพี่น้องนะครับ ทดลองเลี้ยงไปนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็เพื่อจะพาพี่น้องเบิ่งบ่อกุ้งนะครับผม ที่ผม